คำว่าศัลยกรรมคือการใช้การรักษาด้วยการใช้มีดด้วยการผ่าตัด แต่อย่างที่บอกไปมันแยกเป็นหลายอย่างศัลยแพทย์ตกแต่งมันมีอยู่หลายหน้าที่ด้วยกัน อย่างแรกคือรักษาคนไข้ที่พิการจากอุบัติเหตุจากภาวะพิการแต่กำเนิด ทีนี้เราก็ใช้ความรู้ตรงนี้มาทำคนที่ไม่ได้เป็นอะไรทำให้เขาสวยขึ้น เพราะว่าการศัลยกรรมเสริมสวยมันต้องมีพื้นฐานมาจากการผ่าตัดที่ใช้การปลูกถ่ายเนื้อเยื่อต่างๆนานานี่แหละ ใช้การรักษาคนไข้ที่พิการเนี่ยเอามาประยุกต์ทำให้คนไข้ดูดีขึ้น สรุปคือมันเป็นหนึ่งในงานของศัลยแพทย์ตกแต่งโดยตรงเลยครับ สวัสดีครับหมออ้นนะครับนายแพทย์ฉัตรพลคงเฟื่องฟุ้งนะครับเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางครับแล้วก็เป็นเจ้าของโรงพยาบาล ไอ ดี แอล ครับ ศัลยแพทย์ตกแต่งเนี่ยหรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ plastic surgeon นะครับมันเป็นหนึ่งในสาขาของศัลยศาสตร์ คือเวลาเราเป็นหมอเนี่ยจบ หก ปีก็จะเป็นหมอทั่วไป แล้วก็เรียนเฉพาะทางต่อไปอีกเนี่ยก็จะแยกเป็นใหญ่ๆว่าเป็นการรักษาโดยใช้ยา หรือเป็นการรักษาโดยใช้มีด ถ้าเป็นการรักษาโดยใช้ยาเราเรียกอายุรแพทย์ แต่เป็นการรักษาโดยใช้มีดหรือการผ่าตัดเนี่ยเขาจะเรียกรวมๆว่าเป็นศัลยแพทย์ ทีนี้ศัลยแพทย์มันก็จะแยกเป็นหลายอย่างอีกนะฮะศัลยแพทย์หัวใจศัลยแพทย์สมองศัลยแพทย์ทางเดินปัสสาวะ ส่วนของหมอเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่เข้าใจยากนิดนึงสำหรับคนทั่วไปเขาเรียกว่าศัลยแพทย์ตกแต่ง คำว่าศัลยแพทย์ตกตกแต่งหรือว่า plastic surgeon เนี่ยเอาง่ายๆคือว่าเป็นเหมือนคนมาตกแต่งสุดท้ายอะทุกคนช่วยชีวิตคนไข้ให้เรียบร้อยก่อน แล้วพอคนไข้มีตรงไหนที่มันยังว้าวว้าวแหว่งแหว่งมีความพิกลพิการเนี่ย อันนี้คือเป็นหน้าที่ของหมอละ มีเนื้อตรงนั้นแหว่ง มีนิ้วหายอะไรพวกนี้ อันนี้ทีนี้เป็นหน้าที่ของศัลยแพทย์ตกแต่งแล้ว ต้องทำยังไงก็ได้ให้คนไข้เนี่ยมีภาวะพิกลพิการน้อยที่สุด อาจจะเอาเนื้อส่วนอื่นมาตกแต่ง เพราะฉะนั้นคำว่าศัลยแพทย์ตกแต่งคือศัลยแพทย์ที่ใช้การผ่าตัดมารักษาภาวะพิการทางร่างกายที่เกิดจากโรค เกิดจากอุบัติเหตุ เกิดจากภาวะพิการแต่กำเนิดก็ได้ สมัยก่อนมันจะไม่เหมือนตอนนี้ ตอนนี้มันก็จะเทรนด์ศัลยกรรมมันก็เห็นได้ง่ายๆเนาะในในโซเชียลนู่นนี่นั่น แต่สมัยผมเนี่ยมันมันไม่ได้มีโซเชียลแบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีใครมาคิดหรอกว่าเฮ้ยจบม.ปลายจะไปเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งมันไม่มีเลย เราก็แค่อยากเป็นหมอ ก็เอนทรานซ์แล้วก็สอบแพทย์ไป หลังจากที่เราจบไปแล้วเราต้องไปทำงานตามโรงพยาบาลรัฐบาลประมาณ สาม ปีเป็นการใช้ทุน แต่ระหว่างนี้เราก็จะค้นหาตัวเองว่าเราชอบอะไร ซึ่งส่วนใหญ่บางคนก็จะค้นหาตัวเองได้ตอนที่อยู่ในมหาลัย แต่บางคนเนี่ยต้องออกมาทำงานสักพักก่อน ถึงจะรู้ว่าชอบอะไร ส่วนตัวหมอเป็นกรณีหลัง ก็คือว่าออกมาทำงานสักพักหมอไม่ค่อยชอบรักษาด้วยยา มันไม่ค่อยเห็นอะไร มันเป็นการใช้ความจำและการการวิเคราะห์ แล้วก็ จ่ายยาให้คนไข้ แต่หมอเป็นคนที่ชอบเห็นเห็นแล้วก็ใช้การผ่าตัดในการรักษา อันนี้คืออย่างแรกนะครับ อย่างที่สองคือทำไมต้องเป็นศัลยแพทย์ตกแต่ง หมอคิดว่าวิชาศัลยแพทย์ตกแต่งเป็นอะไรที่ต้องใช้สมองสองซีกพอๆกัน ก็คือว่าต้องใช้ความเป็นศิลปะกับความเป็นวิทยาศาสตร์มาพร้อมๆกันเลยนะ เพราะว่าศัลยแพทย์ตกแต่งเนี่ย ไม่ใช่แค่ เอาเนื้อมาปะมารักษาให้คนไข้หายพิการ แต่เราต้องทำให้คนไข้นี่ดูดีที่สุดนะ เช่นสมมติว่าจมูกหายไปเนี่ยจากอุบัติเหตุนะฮะ เราต้องทำยังไงก็ได้ให้เอาเนื้อเยื่อที่มามาปลูกถ่ายคนไข้เนี่ยเอามาปิดปิดร่องรอยการบาดเจ็บให้ได้ เท่านั้นไม่พอ มันต้องทำให้รูปร่างมันเป็นสามมิติ ทำให้รูปร่างมันดูใกล้เคียงของจริงมากที่สุด ซึ่งมันยากมากๆนะฮะ ถ้าหมอคนไหนที่ไม่มีการใช้สมองสองฝั่งเนี่ยนะ มันจะเป็นงานหยาบทันที แล้วแล้วมันจะสื่อถึงฝีมือทันทีนะ เพราะงั้นเนี่ยตอนที่อยู่ในมหาลัยเนี่ยหมอก็เป็นคนที่ไม่ได้เป็นเด็กเรียนขนาดนั้น แต่ว่าก็ก็จะมีการไปเที่ยวบ้าง มีวงดนตรีเป็นของตัวเองเล่นดนตรีนะครับ ชอบวาดรูปจะเป็นแนวนั้นไป แล้วก็เป็นคนชอบความสวยงาม เพราะงั้นก็ก็เลยมาเลือกเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งครับ ปกติเราเวลาเราเรียนแพทย์จบแล้วนะครับ ทุกคนส่วนใหญ่นะถ้าไม่ได้เป็นเป็น special จริงๆเนี่ยส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องออกมาใช้ทุน คือว่าต้องไปอยู่ตามโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลอำเภอ ส่วนใหญ่เราจะเป็นการรักษาคนไข้ทั่วๆไปก่อน ก็คือทุกโรคเลย มีความรู้กว้างๆ แต่ว่าไม่ได้รู้ลึก อันนี้คือคำจำกัดความของหมอของแพทย์ทั่วไป ถ้าเราอยากจะรู้ลึกรู้จริงในในศาสตร์ที่เราชอบเนี่ย เราก็ต้องไปเรียนต่อเฉพาะทาง ซึ่งใช้เวลาในการเรียนนี่แตกต่างกัน ซึ่งของหมอเนี่ยของพลาสติกเนี่ยของศัลยแพทย์ตกแต่งเนี่ยใช้เวลาเรียนประมาณ ห้า ปี หลังจากที่ใช้ทุนแล้ว ก็คือเรียนหมอ หก ปี เรียนหมอ หก ปีทำงาน สาม ปี เราต้องกลับไปเรียนอีก ห้า ปี ศัลยกรรมความงามเนี่ยสิ่งสำคัญคือ communication ของคนไข้ คือการคุยกับคนไข้ อันนี้สำคัญที่สุด การทำศัลยกรรมความงามมันเหมือนกับเป็น relationship มันไม่ใช่ผ่าเสร็จแล้วคนไข้หายแล้วหายไป คุณต้องอยู่คนไข้คนนี้นานมากๆ บางทีไปตลอดชีวิต เพราะว่าพอทำไปเสร็จปุ๊บคุณต้องมีการติดตามการรักษา ต้องดูว่าเขาเป็นยังไงผ่าตัดไปแล้วเนี่ยผ่านไป หนึ่ง ปี สอง ปีมันมันมันยังดีอยู่ไหมข้อสองคือบางทีถ้าเขาถูกใจเขาก็จะพาคนอื่นมาทำ เพราะงั้นการศัลยกรรมความงามเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็น relationship มันจะไม่เหมาะกับคน introvert เด็ดขาด คุณต้องคุยเยอะๆ คุณต้องคุยกับคนไข้ คุณต้องรู้ว่าคนไข้รู้สึกยังไง อันนี้คือขั้นแรก หมอความงามยังต้องทำการวินิจฉัยคนไข้อยู่นะ ไม่ใช่แค่เสริมสวยแล้วบางคนว่าเอ้ยมันเป็นงานที่ง่าย ผ่าเสร็จเอาเงิน มันไม่ใช่แค่นั้น คุณต้องวินิจฉัยคนไข้คำว่าวินิจฉัยของหมอคือคนคนไข้เนี่ยเหมาะที่จะทำไหม อันนี้ข้อแรก หมอจะทำวิธีไหน อันนี้ข้อที่สอง แล้วข้อที่สามคือคนไข้มีข้อห้ามอะไรในการทำไหม เช่น ข้อห้ามทางร่างกาย มีโรคประจำตัวไหมนะ อันนี้ข้อสำคัญ ข้อห้ามทางจิตใจ คนไข้มีภาวะอะไรทางจิตใจที่ไม่เหมาะจะทำ เช่น เป็นโรคไซไคบางชนิด เป็นความคาดหวังที่เขาไม่ unrealistic ในบางอย่าง ก็คือความคาดหวังที่ไม่ตรงความเป็นจริง เราต้องรู้ว่าเมื่อไหร่เราควรจะไม่ทำการผ่าตัดให้คนไข้ เพราะงั้นเนี่ยการวินิจฉัยการคุยกับคนไข้สำคัญมากๆนะฮะเห็นไหมว่ามันจะยาวแล้วมันละเอียดมาก ทีนี้ในเรื่องของการผ่าตัดเนี่ยมันก็แบ่งเป็นสองอย่างคือผ่าตัดเล็กกับผ่าตัดใหญ่ ผ่าตัดเล็กเนี่ยผ่าตัดศัลยกรรมเสริมสวยเนี่ยมันก็มีเช่นการเสริมจมูกแบบเล็กๆนะฮะการทำตา นะการตกแต่งปากเสริมคางพวกนี้มันง่ายๆแต่ถ้ามันเป็นเริ่มการผ่าตัดใหญ่ขึ้นมาอันนี้มีความละเอียดมากขึ้นทุกคนต้องพร้อมที่จะลงทุนไปกับสิ่งที่เสียไปหมอไม่ได้หมายถึงเรื่องเงินอย่างเดียวนะหมอก็ต้องลงทุนเรื่องเวลาเพราะว่าถ้าผ่าตัดใหญ่ปุ๊บเราอย่าลืมว่าคนไข้แข็งแรงดีนะ คนไข้มาหาเราเนี่ยไม่ได้เจ็บป่วยคนไข้ไม่ได้เจ็บป่วยมาหาหมอศัลยแพทย์ตกแต่งเพื่อให้สวยขึ้นเนี่ยเราต้องคิดไว้อย่างแรกเลยว่าเขาต้องไม่ไม่ขาดทุนเขาไม่ขาดทุนคือมาปุ๊บถ้ามีอะไรเสียหายมีอะไรติดลบกว่าก่อนที่เขามาหาเราอันนี้หมอเนี่ยอันนี้ควรเลิกทำอย่างที่สองคือเราต้องทำไงได้ให้คนไข้ได้กำไรที่สุดก็คือว่าทำแล้วเขาต้องดีขึ้นต้องสวยขึ้นทำเสร็จแล้วสวยขึ้นคนไข้ต้อง happy อันนี้คือ success พยายามทำความเข้าใจกับคนไข้ว่าเขาต้องพร้อมที่จะสละเวลาในการพักฟื้นเพราะว่าคนปกติมาไม่ได้ป่วยอยู่ๆต้องมานอนโรงพยาบาลเพราะงั้นก็เป็นสิ่งที่ต้องคุยกับคนไข้ให้ละเอียด ความเป็นหมอเนี่ยส่วนใหญ่หมอเนี่ยส่วนใหญ่ทำธุรกิจไม่เป็นหมอก็จะเรียนหนังสืออย่างเดียวทีนี้ในส่วนของหมอเนี่ยหมอก็ทำงานทั้งผ่านทั้งโรงพยาบาลเอกชนทั้งคลินิกเอกชนเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์มานานแต่ว่าหมอหมอดูในแง่ของเชิงธุรกิจแล้วเนี่ยหมอพบว่าถ้ายังอยู่ภายใต้ร่มของคนอื่นมันจะมีความมั่นคงน้อยอันนี้หมอคิดเองนะหมอก็เลย take risk หน่อยก็มาเปิดธุรกิจของตัวเองซึ่งหมอบอกแล้วการเปิดธุรกิจของตัวเองถึงแม้จะเป็นหมอก็ตาม take risk หมดโดยเฉพาะถ้าเปิดโรงพยาบาลมันก็ใช้ทุนเยอะอยู่เหมือนกันหมอเริ่มเปิดตอนช่วงโควิดนะแต่ว่าหมอมีความรู้สึกบางอย่างที่ว่าถ้าเราซื่อสัตย์กับกับคนไข้หมอว่าไปได้ คืออย่างที่หมอบอกธุรกิจนี้ถึงแม้จะเป็น business แต่ยังไงเราเป็นหมออยู่ดีเราอิงตามหลักวิชาการเราไม่เอาคำว่าการตลาดเราไม่เอาตัวเงินนำนะ หมอยังไงสักวันคนไข้เขาหรือว่าประชาชนทั่วไปเขารู้อยู่ดีไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนความเป็นหมอถ้าเรายึดหลัก ethic ยึดหลักจริยธรรมความเป็นหมอคุณสามารถทำอาชีพนี้ได้ทุก setting ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนหรือคุณจะมาเปิดโรงพยาบาลเองแบบนี้คุณไปได้หมดนะครับ ถ้าเป็นในแง่ของที่เป็นศัลยศาสตร์ตกแต่งเสริมสวยนะคือเรื่องการตลาดนี่แหละที่บอกคือมันมีคนเล่นเยอะเราต้องทำไงก็ได้ให้คนรู้ให้ได้ว่าเราเนี่ยเป็นเราเป็นตัวจริงเราทำจริงๆเราต้องทำไงก็ได้ให้คนเห็นผลงานเราให้ได้มากที่สุดแล้วเราต้องทำไงได้ให้ให้การตัดราคาการเล่นเรื่องราคาในตลาดสีแดงตรงนี้มันเป็นเรื่องรองนะครับยังไงเราต้องทำตัวเองให้มันมันอยู่เหนือตรงนั้นขึ้นมาให้ได้นี่คือความท้าทายซึ่งถามว่าทำยังไงก็ต้องทำด้วยความรู้ของเราทำด้วยความเชี่ยวชาญและที่สำคัญคือทำด้วยผลของการรักษาทำในเรื่องของ result ให้คนไข้เห็นว่าเฮ้ยที่นี่เราเราทำผลงานออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะมันดียังไงเราต้องพยายามโฆษณาใช้คำว่าโฆษณาและกันเข้าใจง่ายดีให้ประชาชนเห็นให้ได้ หมอเป็น Gen X มั้ง Millennium มั้งประมาณนั้น แล้วหมอก็มีการใช้โซเชียลมาตั้งแต่ต้นเหมือนกัน ตั้งแต่ทุกช่องทางเพิ่งเปิดมาใหม่ๆ หมอก็ติดตามหมดนะฮะ แล้วก็หมอพบว่าทุกวันนี้การ practice การทำงานการผ่าตัดเนี่ยด้วยการแข่งขันที่สูงเนี่ยนะถึงเราจะทำงานตรงนี้ ถึงเราจะคิดว่าเราทำได้ดี แต่ถ้าคนอื่นไม่รู้ว่าเราทำได้ดี มันก็แค่นั้นถูกไหมเพราะนี่นี่คือตัวอย่างแรกเลยของการทำโซเชียลหมอคิดว่าถ้าเราทำเราก็ต้องมีการ express ออกไปให้คนอื่นเห็นด้วยให้คนอื่นรู้ด้วย อันนี้คือจุดประสงค์แรก จุดประสงค์ที่ สอง ที่หมอทำคอนเทนต์คือการแข่งขันในธุรกิจนี้มันเยอะ หมอไม่ค่อยชอบโกหกคนไข้เท่าไหร่ แล้วการทำธุรกิจเนี้ยหมอพูดตรงคนคนตรงแบบหมอนะเจ๊งนะทำธุรกิจเสริมสวยเนี่ยพูดตรงมากเนี่ยพูดเช่นคนไข้เดินเข้ามาเนี่ยเฮ้ยอย่าไปทำเลย ยาตัวเนี้ยไม่ดีหรอกเจ๊ง เจ๊งแน่นอน แต่เผอิญเราไม่ควรอย่างนั้นแล้วมันเราขัดตัวเองไม่ได้ เพราะงั้นหมอก็เลยทำคอนเทนต์ในช่วงแรก ๆ ของหมอเนี่ยหมอพูดความจริงทุกอย่างเกี่ยวกับวงการนี้ออกมา มันทำให้คนเห็นตรงนี้มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้คนติดตามก็พอมีคนติดตามได้บ้างนะครับ เท่าที่หมอดูความรู้คนไทยทุกวันนี้มีคนรู้เยอะขึ้นมากเลยกว่าก่อนที่หมอจะมาทำคอนเทนต์ตรงนี้อีกหมอภูมิใจและหมอดีใจมากนะครับก็ก็จะทำต่อไป จุดประสงค์หลักๆคืออยากให้ทุกคนมีความรู้นั่นเอง ถ้าว่ากันง่ายๆ
ผิวหนังของเรามันเหมือนผ้าแพรบางๆชั้นบน และผ้าเบาะข้างล่างที่เป็นฐานของผ้าแพรเนี่ยเนี่ยคือ SMAS
หมอจะดีใจมากเวลาคนไข้มาติดตามการรักษาแล้วเขายิ้มมา คือคนไข้เดินเข้ามาติดตามเนี่ยยังไม่ทันได้ดูผลงานจริงนะแต่เห็นหน้าเห็นแววตาเนี่ยเรารู้เลยว่าเขา happy มาแล้วมันต่างจากวันแรกที่เขาเดินเข้ามาปรึกษาเรา อันนี้คือข้อแรกเลยที่หมอยังทำอาชีพนี้อยู่ เหมือนกับตอนที่อยู่โรงพยาบาลรัฐเลย อันนี้คือลักษณะเดียวกันนะครับ ข้อที่สองคือก็เป็นสาขาที่เลือกเวลาทำงานได้อ่าอันนี้คือข้อดีที่สำหรับน้องๆบางคนที่ไม่อยากตื่นเช้ามากอ่าเลือกเวลาทำงานได้คือมันไม่ emergency มันไม่ฉุกเฉิน คุณไม่ใช่ศัลยแพทย์อุบัติเหตุ อุบัติเหตุคุณต้องทำเดี๋ยวนั้นเลยนะ ไม่คนไข้เสียชีวิตนะฮะ แต่อันนี้คือเราสามารถที่จะโอเค มันสามารถเซตเวลาได้ คุณผ่ากี่โมงกี่โมงก็ได้แล้วแต่คุณ ส่วนเรื่องเงินทองอันนี้หมอพูดตรงนะฮะ หมอยังไม่รู้เลยว่า ดี เอฟ หมอแต่ละหัตถการหมอกี่บาทนะ เพราะว่าปกติหมอไม่ได้จำเรื่องราคา <laughs> ก็ก็ไปให้เป็นหน้าที่ของบัญชีไป แต่ส่วนใหญ่หมอก็จะดูเป็นรายหัตถการไป หมอจะโฟกัสกับ result กับผลของการผ่าตัดมากกว่า แล้วอย่าเอาเงินนำนะฮะ ถ้าเอาตัวเงินนำคิดว่าจบหมอจบศัลยแพทย์แล้วจะรวยจะสบายจะหรู คิดใหม่เลยฮะ คืออย่างที่บอกคือหมอผ่านโรงพยาบาลรัฐบาลมาก่อน ตอนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยหมอจะภูมิใจมากเวลาคนไข้เป็นมะเร็งเป็นเป็นอะไรที่มันแบบมันดูแบบน่ากลัวมากเลยนะเขาจะต้องตายในไม่กี่วันนี้ แต่เราสามารถที่ไปเอาก้อนนั้นออกมา แล้วเราสามารถที่จะไปเอาเนื้อส่วนอื่นเนี่ยมามาตกแต่งให้เขาใกล้เคียงปกติให้เขาหายกลับบ้านได้ อันนี้เป็นความรู้สึกที่วิเศษมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคนไข้เด็กๆน้องๆ เกิดมาเนี่ยปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ยเด็กน่ารักน่ารักเนี่ยแต่ว่าตรงนี้หายไปนะ แล้วเราสามารถที่ไปตกแต่งให้มันให้เขามีปากกลับคืนมาได้นะฮะโอ้โหอันนี้คือตอนนี้เงินเดือนมันนิดเดียวเองนะตอนที่เป็นเฉพาะทางแล้วนะฮะเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งแล้วนะเงินเดือนไม่ถึง ห้าหมื่น แต่ว่าส่วนใหญ่เราอยู่ได้ด้วยตอนที่ช่วยเหลือคนไข้พวกนี้ได้แล้วมันก็รู้สึกถึงความอิ่มใจนะครับบางครั้งเนี่ยการศัลยกรรมเสริมสวยเนี่ยมันมันเหมือนกับเป็นวิบากกรรมของคนหลายๆคนนะทำมาแล้วเนี่ยมันมันพังอ่ะเช่นจมูกเบี้ยวมาเนี่ยเอาว่ากันง่ายๆเลยเบี้ยวแบบเบี้ยวแบบน่าเกลียดเลยนะแต่เราต้องต้องต้องแก้ให้เขาจนจนมันมันดูดีจนเขาดูสวยขึ้นมาได้นี่ก็เป็นความภูมิใจของเรานะครับคนเราเนี่ยสุขภาพจิตกับความสวยความงามกับเรื่องหน้าตาเนี่ยมันมาด้วยกันแล้วคนไข้สามารถที่จะส่องกระจกดูหน้าตัวเองออกไปสู่สังคมด้วยความภาคภูมิใจอันนี้อันนี้สำคัญที่สุดนะครับ สำหรับใครที่อยากเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับเป็นอาชีพที่สนุกนะหมอก็ภูมิใจนะอันนี้พูดตรงภูมิใจมีความสุขมากที่ได้ที่ได้ทำมันทุกวันนะฮะแต่ก็อย่างที่บอกเส้นทางการเป็นเนี่ยมันก็ไม่ได้ไม่ได้เร็วนักไม่ได้ไม่ได้ง่ายมากทุกคนต้องมีความอดทนตอนที่คุณเรียนหมอคุณใช้ความอดทนมากแล้วแต่ตอนที่คุณเรียนเฉพาะทางอดทนเข้าไปอีกคุณเท่าไหร่ไม่รู้เพราะว่าคุณต้องยืนผ่าตัดนะฮะช่วยอาจารย์เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเป็นสิบสิบชั่วโมงนักเรียนที่เป็นแพทย์ประจำบ้านเขาห้ามนั่งนะคุณต้องใช้ความอดทนมากๆเลยตลอดห้าปีอันนี้อย่างแรกนะแล้วกว่าจะจบออกมาปุ๊บคุณก็ต้องไปทำงานโรงพยาบาลรัฐบาลช่วยคนไข้ช่วยเหลือสังคมก่อนทุกอย่างในโลกนี้มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆทุกอาชีพต้องมีต้องมีความอดทนกว่าที่จะ success ครับจริงๆเรื่องก่อนจะเป็นศัลยแพทย์ก็ต้องแพทย์ก่อนก่อนที่คุณจะเป็นแพทย์คุณต้องสอบเข้ามหาลัยให้ได้ซึ่งก็พยายามตั้งใจเรียน พยายาม set set goal ให้ของเราตั้งแต่แรกถ้าเราเรียนไปแบบไม่มีจุดมุ่งหมายเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเรียนมันไปทำไมเราจะท่องหนังสือมันไปทำไมแต่ถ้าเรามี goal เนี่ยเรามีแรงบันดาลใจเรารู้ว่าเราเราเห็นภาพแล้วเราเราโตไปเราอยากเป็นอาชีพเนี้ยเดี๋ยวมันมาเองนะทุกคนต้องมีจุดมุ่งหมายต้องมีใจรักแล้วก็ถ้าใครที่อยากเป็นแพทย์เนี่ยหมอแนะนำว่าเดี๋ยวนี้เขาก็มีพวกออกค่ายเนาะมีค่าย ที่จะมาทดลองฝึกงานในโรงพยาบาลในพวกนี้ไปตรงนี้ก่อนหมอว่าได้ประโยชน์มากๆเพราะว่าอะไรฮะเพราะบางคนไม่เคยไปไปค่ายเหล่านี้นะแล้วเผอิญเรียนเก่งสอบติดแล้วมาเนี่ยแล้วเผอิญพอมาเรียนในโรงพยาบาลแล้วแล้วรับไม่ได้แล้วรู้ว่ามันไม่ใช่เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายาม set goal ตัวเองดูว่าชอบจริงไหมอ่าดูภาพลักษณ์ภายนอกโอเคดูดีลองเข้ามาสัมผัสดูถ้าสัมผัสดูแล้วมันใช่เฮ้ยมันสนุกคุณได้ช่วยเหลือคนอื่นแล้วคุณมีความสุขคุณเห็นคนไข้หายทั้งทางกายและทางใจแล้วคุณโอ้ยคุณ happy มากใจคุณฟูมากแสดงว่าคุณใช่ละคุณก็โอเค ตั้งใจสอบเข้ามหาลัยให้ได้แล้วก็แล้วก็มาเป็นหมอครับ สำหรับใครที่อยากจะเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งหรือกำลังค้นหาตัวเองมาร่วมกิจกรรม BRAND'S BRAIN CAMP เพื่อค้นหาเส้นทางที่ใช่ไปด้วยกัน